กลับมาติดตามรับชมรับฟังเรื่องเล่ากับเราเปิดตำนานครับในคลิปนี้จะพาไปฟังเรื่องราวของเมืองพิษณุโลกที่เคยมีอีกชื่อว่าเมืองชัยนาทจริงหรือไม่เรื่องนี้มีที่มาอย่างไรไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันครับ เมืองพิษณุโลกในทางประวัติศาสตร์มีชื่อเรียกอย่างอื่นอีกสองชื่อคือเมืองสองแควกับเมืองชัยนาท สองแควเป็นที่รู้จักกันดีโดยทั่วไปว่าเป็นชื่อดั้งเดิมของเมืองพิษณุโลกเพราะมีแม่น้ำสองสายไหลมาผ่านเมืองคือแม่น้ำน่านกับแม่น้ำแควน้อย แม่น้ำน่านที่ไหลผ่านตัวเมืองนั้นเป็นที่รู้จักกันในปัจจุบันแม่น้ำแควน้อยนั้นไหลมาจากเทือกเขาทางทิศตะวันออกลงแม่น้ำน่านเหนือตัวเมืองขึ้นไปประมาณ20 กิโลเมตร แต่ในอดีตแม่น้ำแควน้อยก่อนที่จะไหลลงมาสู่แม่น้ำน่านนั้นได้ไหลวกลงใต้ขนานกับแม่น้ำน่านโดยผ่านเมืองสองแควมีวัดพระศรีรัตนมหาธาตุหรือวัดพระพุทธชินราชเป็นศูนย์กลางเมืองตั้งอยู่ระหว่างกลางขนาบโดยแม่น้ำทั้งสองสาย แม่น้ำแควน้อยไหลลงมาแม่น้ำน่านใต้ลงไปทางท่าลอจังหวัดพิจิตรเมืองจึงได้รับการขนานนามว่าเมืองสองแควเพราะมีแม่น้ำสองสายไหลผ่านเมือง ชื่อสองแควเป็นชื่อเก่าที่ปรากฏในศิลาจารึกของสุโขทัยที่เล่าเรื่องราวตั้งแต่สมัยสุโขทัยยุคต้นๆประมาณปีพุทธศักราช 1800 เป็นอย่างต่ำ ดังนั้นชื่อสองแควจึงเป็นชื่อที่เก่าแก่ที่สุดตั้งแต่เริ่มก่อตั้งบ้านเมืองขึ้นในแคว้นสุโขทัยและเป็นที่รู้จักโดยคนต่างถิ่นทั้งเหนือและใต้และชื่อที่เรียกกันสืบต่อมาแม้จะมีชื่ออื่นตั้งให้ใหม่แล้วก็ตาม ศิลาจารึกของสุโขทัยบางหลักจึงเรียกชื่อเต็มของเมืองว่าสลวงสองแควก็มี ชัยนาทเป็นชื่อที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักว่าเคยถูกนำมาเรียกชื่อเมืองนี้ หนังสือชินการมาลีปกรณ์แต่งโดยพระรัตนปัญญาเถระแห่งเมืองล้านนาเมื่อปีพุทธศักราช 2060 ตอนหนึ่งกล่าวว่าในสมัยพระมหาธรรมราชาลิไทยแห่งกรุงสุโขทัยได้เสียเมืองชัยนาทให้แก่สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทอง แต่ต่อมาขอเมืองคืนได้พระมหาธรรมราชาลิไทยต้องเสด็จไปประทับอยู่ที่เมืองชัยนาทหนังสืออีกเล่มหนึ่งของลิลิตยวนพ่ายแต่งขึ้นในปีพุทธศักราช 2031 ตอนหนึ่งกล่าวถึงพระเจ้าติโลกราชแห่งล้านนาว่าได้ยกทัพลงมาเอาเมืองชัยนาทชื่อเมืองชัยนาทที่ระบุในหนังสือโบราณทั้งสองฉบับนี้ ศาสตราจารย์ดร.ประเสริฐ ณ นครได้แสดงหลักฐานชี้ให้เห็นจนเป็นที่ยอมรับในวงการประวัติศาสตร์โดยทั่วไปว่าเป็นอีกชื่อหนึ่งของเมืองสองแควหาใช่เมืองชัยนาทที่จังหวัดชัยนาทพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาทุกฉบับกล่าวถึงสมเด็จพระนครินทราธิราชผู้เสวยราชสมบัติกรุงศรีอยุธยาระหว่างปีพุทธศักราช 1952 ถึง 1967 ว่า ได้ตั้งโอรสสามพระองค์ คือเจ้าอ้ายพระยา ให้ครองเมืองสุพรรณบุรี เจ้ายี่พระยา ครองเมืองสัน และเจ้าสามพระยา ให้ครองเมืองชัยนาท ต่อมาเมื่อพระองค์สวรรคตลง เจ้าอ้ายพระยากับเจ้ายี่พระยา ได้แย่งราชสมบัติต่อสู้กัน จนถึงกับสิ้นพระชนม์ทั้งคู่ ราชสมบัติจึงตกแก่เจ้าสามพระยา ขึ้นครองกรุงศรีอยุธยา ทรงพระนามว่าสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สอง ศาสตราจารย์ดร.ประเสริฐ ณ นคร ได้ค้นคว้าไว้ให้เห็นว่า เมืองชัยนาทที่เจ้าสามพระยาทรงได้รับมอบหมายให้มาครองนั้น อยู่ที่เมืองสองแควที่ต่อมาภายหลังได้ชื่อว่าเมืองพิษณุโลกนั่นเอง แต่เนื่องจากพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับต่างๆ ที่เขียนเก่าที่สุด คือพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยา ฉบับหลวงประเสริฐ ก็เขียนในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ห่างจากเหตุการณ์จริงประมาณ 200 กว่าปี เมื่อรวบรวมเอกสารเก่าๆ ที่บันทึกชื่อเมือง ที่พิษณุโลกว่าชัยนาทก็ลอกมาโดยไม่ได้ทำความเข้าใจ และเปลี่ยนชื่อใหม่ตามที่รู้จักกัน ในสมัยที่เขียนพงศาวดารให้เป็นเมืองพิษณุโลกเสีย พอมาถึงปัจจุบันเมื่อมีเมืองชัยนาทเกิดขึ้นมาใหม่ที่จังหวัดชัยนาทและเมืองชัยนาทแต่ดั้งเดิมที่จังหวัดพิษณุโลกไม่มีใครรู้จักกันแล้ว จึงเข้าใจกันไปว่า เจ้าสามพระยาไปครองเมืองชัยนาทที่จังหวัดชัยนาทจริงๆ มีหลักฐานเพิ่มขึ้นคือศิลาจารึกวัดสรศักดิ์สุโขทัยกล่าวว่าเจ้าสามพระยานั้นมีพระมารดาเป็นเชื้อพระวงศ์ของสุโขทัยสมัยที่พระองค์ยังทรงวัยอยู่ เคยเสด็จมาทำบุญที่เมืองสุโขทัยพร้อมกับพระมารดาและน้า เวลาที่เสด็จมาทำบุญที่สุโขทัยนั้น เป็นเวลาที่พงศาวดารกรุงศรีอยุธยากล่าวว่า ทรงครองอยู่ที่เมืองชัยนาทในฐานะลูกหลวง การที่พระเจ้าสามพระยาทรงมีเชื้อสายทางราชวงศ์สุโขทัยด้วย จึงสมเหตุสมผลว่าทรงได้ครองเมืองชัยนาทซึ่งคือเมืองพิษณุโลกหรือสองแควเดิมนั่นเอง แต่ชื่อเมืองชัยนาทที่คงถูกนำมาเรียกในเมืองนี้ระยะสั้นๆ คือ เริ่มจากเจ้าเมืองสามพระยา ได้มาครองเมืองในฐานะลูกหลวงเป็นต้นมาเท่านั้น พอถึงสมัยรัชกาลต่อมา คือสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถก็มีการเรียกชื่อใหม่ ชื่อเมืองชัยนาทจึงไม่ค่อยรู้จักกันว่า เคยเป็นชื่อเรียกเมืองนี้ พิษณุโลก พระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยา ฉบับหลวงประเสริฐ ใช้ชื่อเมืองพิษณุโลกครั้งแรก เล่าเหตุการณ์เมื่อปีพุทธศักราช 1981 เมื่อครั้งที่สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถขึ้นไปครองในฐานะพระมหาอุปราช ซึ่งในขณะนั้นน่าจะยังคงใช้ชื่อว่าเมืองชัยนาทอยู่ เป็นเพราะเหตุการณ์ในสมัยสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สอง เจ้าสามพระยา และไม่มีสาเหตุอะไรที่บ่งบอกว่าควรมีการเปลี่ยนชื่อเมืองใหม่ เอกสารเก่าที่สุดที่ปรากฏในเมืองพิษณุโลก คือหนังสือลิลิตยวนพาย แต่งขึ้นหลังปีพุทธศักราช 2031 เป็นปีสวรรคตของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ ชื่อพิษณุโลกที่ปรากฏในลิลิตยวนพ่ายนั้น เป็นชื่อที่เกิดขึ้นใกล้เคียงกับการเริ่มต้นชื่อนี้จริงๆมากที่สุด ดังตัวอย่างตอนที่มีการเอ่ยชื่อพิษณุโลกที่ปรากฏในคำโคลงบทที่ว่า ปางสร้างอาวาสแล้วหรือแสดง คือพุทธไทยสวรรค์หมาย ชื่อชี้ ปางถลกกำแพงพระ พิษณุโลกยะแล้วแห่ อยู่ช่างพระเจ้าฟี เฟื่องบระ ชื่อเมืองพิษณุโลกที่ปรากฏอยู่ในโคลงบทนี้นั้น อยู่ในตอนที่สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถทรงโปรดให้สร้างกำแพงเมือง แต่กำแพงเมืองจะสร้างขึ้นเมื่อปีใด ไม่มีเอกสารกล่าวถึง แม้พงศาวดารของกรุงศรีอยุธยา ฉบับวันวลิตจะเป็นเอกสารฉบับเดียวที่มีการกล่าวถึงเรื่องการสร้างกำแพงเมือง แต่ก็กล่าวถึงเพียงว่า สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเป็นผู้ให้สร้างขึ้นเท่านั้น ไม่ได้ระบุปีที่สร้างแน่นอน สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถทรงมอบราชสมบัติกรุงศรีอยุธยาให้โอรส คือสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่3แล้วเสด็จไปครองเมืองพิษณุโลก ซึ่งอาจยังไม่ใช่ชื่อนี้ เมื่อปีพุทธศักราช 2006 เพื่อรับศึกพระเจ้าติโลกราชแห่งล้านนา การศึกษาช่วงแรกนี้ กรุงศรีอยุธยาเพลี่ยงพล้ำ ต้องเสียเมืองศรีสัชนาลัย ปีพุทธศักราช 2008 พระองค์จึงทรงออกผนวดที่วัดจุฬามณี เมืองพิษณุโลก เมื่อเจรจาสงบศึก โดยขอเมืองศรีสัชนาลัยคืน แต่ไม่สำเร็จจึงทรงออกผนวด ในปีเดียวกันนั้น กลับสู่ราชบัลลังก์ใหม่อีกครั้งหนึ่ง การที่พระองค์ทรงออกผนวดนั้น เท่ากับว่าได้สละทางโลกไปแล้ว ดังนั้นเมื่อทรงลาผนวด จึงเท่ากับว่าพระชนมชีพใหม่ของพระองค์ควรจะดีกว่าเก่า จึงเป็นช่วงที่เหมาะที่จะคิดชื่อเมืองพิษณุโลก จะได้รับขนานนามใหม่ให้แก่เมืองแห่งชีวิตใหม่ของพระองค์ ที่มีความยิ่งใหญ่ ประดุจเมืองของพระพิษณุ การสร้างกำแพงเมืองจึงอยู่ในขั้นตอนต่อจากการเถลิงถวัลย์ราชสมบัติเมืองพิษณุโลกของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถหลังจากที่ทรงลาผนวดแล้วนั่นเอง กล่าวโดยสรุปคือ ชื่อสองแควเป็นชื่อแรกที่มีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยตอนต้น ต่อมาประมาณปีพุทธศักราช 1952 เมื่ออำนาจกรุงศรีอยุธยา โดยกษัตริย์ราชวงศ์สุพรรณภูมิ ได้เข้ามาครอบงำแคว้นสุโขทัย โดยผ่านสายสัมพันธ์ทางเครือญาติระหว่างราชวงศ์ทั้งสอง สมเด็จพระนครินทรราชาธิราชได้ส่งโอรสที่3ที่มีเชื้อสายทางมารดาเป็นสุโขทัยมาครองที่เมืองสองแควในชื่อใหม่ ชื่อว่าเมืองชัยนาท ก่อนที่จะเสด็จเสวยราชสมบัติเป็นสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สองที่กรุงศรีอยุธยาในเวลาต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช 1967 รัชสมัยต่อมาคือสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถโอรสของสมเด็จพระสามพระยาได้ราชสมบัติกรุงศรีอยุธยาเมื่อปีพุทธศักราช 1991 ได้เกิดสงครามกับแคว้นล้านนา ในการแย่งชิงดินแดนที่เคยเป็นแคว้นสุโขทัยเดิม สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถถึงกับต้องเสด็จลงมาครองเมืองชัยนาท ซึ่งยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อเป็นเมืองพิษณุโลก โดยมอบราชสมบัติที่กรุงศรีอยุธยาให้แก่โอรสเมื่อปีพุทธศักราช 2006 เกิดการสงครามในช่วงแรก ไม่อาจป้องกันเมืองศรีสัชนาลัยไว้ได้ จึงทรงออกผนวดเมื่อปี 2008 และเจรจาขอสงบศึก แต่ไม่สำเร็จ จึงทรงลาผนวดขึ้นเสวยราชสมบัติใหม่ เปลี่ยนชื่อเมืองใหม่เป็นเมืองพิษณุโลก เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ราชบัลลังก์ใหม่ที่ควรจะดียิ่งกว่าเดิม ขอขอบคุณแหล่งที่มาศิลปะแม็ก .com